ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะครับพบกับผม babaplay วันนี้ผมอยู่ในเกมใหม่แล้วก็เป็นกระแสนะตอนนี้ร้อนแรงมากนั่นก็คือเกมมือถือที่ชื่อว่า Samurai Shodown ครับเป็นเกมที่ผมบอกเลยนะครับว่าสาย PVP แล้วก็สายฟรีใครที่บ่นว่าสายฟรีพี่ๆผมสายฟรีต้องมาเกมนี้นะครับเพราะเขามี PVP ของเท่าเขามี PVP แบบของใกล้เคียงกันมากเนี่ยยศ PVP เนี่ยมันจะปรับของให้ใกล้เคียงกันมากครับเราสามารถที่จะไปดูในตัวละครเราได้นะเพราะว่าตอนเราเข้า arena ตัวละครของเราจะถูกปรับเป็นเซต PVP และเซต PVP เนี่ยเติมก็ไม่เกี่ยวนะครับใครจะเติมเป็นแสนเป็นล้านยังไงก็ต้องไปทำแต้ม PVP เพื่อเอามาใส่นะเราไปดูที่อุปกรณ์ครับมันจะมีแยกเซตเห็นไหมครับว่า PVE และ PVP เนี่ยเป็นเกมที่ PVP สนุกมากผมบอกเลยใช้ step การกดจังหวะการออก skill นู่นนี่นั่นคือเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่าฝีมืออ่ะเป็นระดับหนึ่งเลยนะฝีมือแล้วก็ไม่ใช่เป็นเกมที่ประมาณว่าสายเติมเติมเป็นแสนตบสายฟรีทีเดียวตายไม่ใช่นะเพราะว่าเหมือนมันจะปรับเซต PVP เท่ากันที่ผมบอกไว้ข้างต้นดังนั้นสายฟรีแล้วคนที่ชอบ PVP แล้วก็ต้องการกดฝีมือผมบอกเลยว่าเกมนี้เหมาะกับคุณมากๆแล้วก็บรรยากาศมันเป็นธีมยุคเก่าแนวซามูไรด้วยก็คือแบบย้อนยุคไปทาง Japan หน่อย รอบนี้ไม่ได้มาจีนนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะเล่นเกมจีนแต่ว่าเกมสไตล์ญี่ปุ่นแบบเนี้ยโบราณพวกซามูไรพวกนินจาอะไรแบบเนี้ยผมก็ชอบเหมือนกันครับแล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนของเขาเรียกว่าเกมซีรีส์นี้ก็คือยุค 80 หรือ 90 Samurai Shodown หรือว่า Samurai Spirit ต้องมาจัดครับคือผมคิดว่านะครับถ้าความรู้สึกผลตอนนี้นะผมให้ 9 เต็ม 10 เลยคือเกมเนี้ยมันน่าเล่นมากๆน่าเติมคือผมสนับสนุนเลยเกมนี้มันดีมากๆหลายๆเกมที่เปิดมาผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวมีดราม่าเอาเป็นว่าไม่ work เกมนี้ work ครับใครที่เป็นสาย PVP ก็ work ใครที่เป็นสาย PVE อาจจะบอกว่ามันเป็น PVP อย่างเดียวเหรอผมอยากลงดันตีมอนโอเคมีตีมอนมีลงดันมีดัน raid ให้เล่นกับเพื่อน10 คน 8 คนอะไรก็ว่าไปตอนนี้มีดันแค่ 8 คนนะครับเป็น raid แล้วก็ดัน 5 คนอะไรมีหมดครับดันเดี่ยวก็มีครบทุกอย่างเลยทั้ง PVE และ PVP ครับโอเควันนี้ผมจะมาลงดันแล้วก็ PVP ให้ดูสักนิดหน่อยแล้วกันในบรรยากาศของเซิร์ฟไทยนะครับเพราะว่าผมเคยทำของเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็เซิร์ฟจีนไปแล้วรู้สึกนานมาแล้วเป็นปีแล้วครับคราวนี้มีเซิร์ฟไทยผมบอกเลยว่าการเล่นจะง่ายขึ้นอ่านภาษาไทยได้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วไม่รู้ปรับภาษาไทยตรงไหนครับเพื่อนๆกดตรงนี้แล้วก็ไปเลือกที่ พื้นฐานแล้วก็จะมีภาษาเนี่ยมีอังกฤษมีไทยแล้วก็เวียดนามครับเพราะว่าเกมเนี้ยบริษัทเวียดนามเขามาเปิดนะครับคือเจ้าของของเขาเลยก็คือเวียดนามแต่ว่าเราได้อานิสงส์ก็คือมีภาษาไทยจริงๆเขามีเวียดนามอังกฤษก็ได้แต่ว่าเขาแถมไทยให้มันเป็นแบบ Amazing มากๆครับคือเท่าที่ผมรู้มาคือค่ายนี้เขาก็ทำตลาดประเทศไทยด้วยครับมีเพจมีอาจจะมีออฟฟิศที่ไทยด้วยดังนั้นพอมีเกมดีเขาก็นึกถึงแล้วก็ทำภาษาไทยด้วยคนไทยก็จะได้เล่นแบบเต็มที่ก็คือทั้งเนื้อเรื่องบรรยากาศและระบบโอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบ PVE กันก่อนนะว่าการลงดันของเกมนี้เป็นยังไงเรากดที่ผจญภัยครับมันจะเป็นประมาณนี้ คือดันเนี่ยเพื่อนๆต้องแยกก่อนนะ PVE อ่ะมันมีดันแบบดันเดี่ยวก็คือเราเล่นคนเดียวแบบฟาร์มไปหาของทองอะไรไปคนเดียว แล้วก็จะมีดันที่เล่นกับเพื่อน แล้วก็มีระบบ guild มี war guild มีหาของมีเยอะมาก แต่ว่านี้ผมจะมาลงดันเดี่ยวให้เพื่อนๆดูก่อนแบบมันง่ายสุดแล้วก็มันทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบว่าไปหาเพื่อนหาตี้อะไรนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตไว้ว่าเกมเนี่ยมันจะมีพลังที่เรียกว่าซูชิคือวันหนึ่งมันให้มา100แต่ว่ามันก็จะมีแถมด้วยเวลาเวลได้จุดหนึ่งหรือว่าทำภารกิจทำ quest อะไรหนึ่งมันก็จะให้ซูชิเพื่อให้เราเล่นต่อ เพราะว่าถ้าเราไม่มีซูชิเนี่ยเราจะไม่สามารถลงดันที่มันต้องการซูชิได้เพราะว่าเวลาจะเข้าดันมันจะถามเห็นไหมว่าต้องใช้ซูชิแค่ 5 หรือ 10 อะไรก็ว่าไป สามารถที่จะเบิ้ลดันได้ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็ระบบต่างๆ ยิบย่อยเพื่อนๆ ควรจะเข้ากลุ่มของเกมนี้มาครับมีกลุ่มด้วยนะไม่ใช่เล่นคนเดียวไม่ใช่ Alone คิริโตะอะไรนะครับมีกลุ่มเพื่อนๆเข้าไปดู แล้วก็มีแอดมินทำข้อมูลของเกมวิธีเล่นให้ละเอียดมากครับไม่ต้องไปดู YouTube อะไรให้วุ่นวายครับแค่เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปอ่านนิดหน่อยหรือจะดูก็ได้นะเผื่อแบบไม่เห็นภาพ แต่บอกเลยว่ามันละเอียดสุดแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะมาลงดันนี้ให้ดูครับเป็นดันแบบ ระดับมันจะมีทั้งง่ายกลางเลยนะผมจะลงปานกลางเพราะว่ามันยังไม่ปลดยากกับยากมากนะครับเพราะว่าเราต้องผ่านปานกลางก่อนเดี๋ยวมันจะปลดไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูแล้วก็ตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้ลืมแนะนำไปเลยผมเล่นอาชีพธนูนะครับเกมนี้มันมี5คลาสหลักนะครับแต่ละคลาสหลักมันก็จะมีหลายสายนะครับมันมีประมาณ2สายแบบเบเบนะแล้วก็อาจจะมีสาย3ขึ้นมาแต่ตอนนี้มันมี4คลาสที่เปิดอยู่เดี๋ยวอนาคตจะมีอีกคลาสหนึ่งมานั่นคือทวนมันก็จะมีนักธนูมีนักดาบแล้วก็มี mage แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีนินจาประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่รู้กันครับช่วงนี้ PVP เขามีดราม่าพระ number one พระ OP พระโหดอะไรประมาณนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เข้าไปในกลุ่มไปอ่านดราม่าอะไรก็ว่าไปครับพระเขา OP มากช่วงนี้คือแบบว่าเขาเปลี่ยนชื่อเกมแล้วนะจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่า Samurai Shodown นะเขาเรียกว่าเสกโชดาวตำนานพระตำนานเสกอะไรประมาณนี้ไปเลยคือมันแบบ OP ยังไงต้องไปอ่านดราม่ากันเองผมบอกเลยว่าสาย PVP มีหัวร้อนถ้าเจอพระคือแบบ คืออาชีพอื่นอ่ะ rate ในการชนะกันอ่ะมัน 50-50 เอาผมเทียบอย่างนี้เลยครับ 50-50 ก็คือคุณอาจจะมีจังหวะที่แพ้ชนะหรือว่าจังหวะการกดที่มันแบบ สูสีกันแต่ถ้าพระเนี้ยผมให้ประมาณ 70-30 หรือ 80-20 ก็คือ 20% นี่คือโอกาสที่คุณจะชนะครับคือมัน OP มากถ้าคุณเก่งหน่อยก็จะประมาณ 30-40 คือมันแบบต้องเป๊ะมากๆมันตึงมากเพราะว่า skill พระมันโกงมากนี่ก็เลยเป็นที่มาของ อะไรอะเสกโชดาวหรือตำนานเสกที่เขาดราม่ากันอยู่นะตอนนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมไปลงดันให้ดูดีกว่าครับไปมาดูว่าบรรยากาศดันเป็นยังไงแล้วก็ skill ตัวธนูเป็นยังไงผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็น ARPG ก็คือมันเน้น action มันไม่ใช่แบบ MMO แบบมีความช้าเลยนะมัน action มากๆมันทำให้แบบการ combo skill การต่อ skill มันแบบสนุกมากคือผมเล่นติดมากเกมนี้คือเกมนี้ผมเล่นแบบใช้คำว่าติดเลยมีไม่กี่เกมครับที่ผมแบบว่าเล่นจริงจังและเล่นติดมากเกมนี้เป็นหนึ่งในนั้นครับมาเดี๋ยวผมตีมอนให้ดูนะนี่ครับขั้นแรกนี่คือมันแต่ละอาชีพก็จะมี skill ที่แตกต่างครับดูครับดูตัวเลขที่ขึ้นคือมันแบบแบบมันสะใจมากเพื่อนๆต้องมาเล่นเองครับเนี่ยดู ผมสามารถที่จะกด skill มีหลายแบบให้เพื่อนๆเซตนะอ๋ออีกสำคัญเดี๋ยวผมจบดันผมจะบอกเรื่องการอัพ skill ด้วยคือการอัพ skill เกมนี้มันอิสระมากๆมันมีแบบว่าเพื่อนๆต้องไปจัด skill เองเพื่อนๆสามารถย้ายปุ่มเองเลือกสายเอง นู่นนี่นั่นเองเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างธนูนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ดันให้ดูก่อนครับเนี่ยก็ประมาณนี้บรรยากาศเคลียร์ดัน ก็ตีมอนไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบมาเป็น wave แต่ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวบอสจะออกตัวหลังสุดนะ นี่มีท่า ulti ด้วยเดี๋ยวผม ulti ให้ดูนี่จับมายิง8ปัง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 อย่างหล่อครับนี่คืออารมณ์แบบจุมงอะไรประมาณนี้ครับสายแบบ sniper ครับใครที่เป็น FC เทพยอนอะไรประมาณนี้ต้องแบบอาชีพนี้เหมาะมากเลยครับนี่ปั่นโยนระเบิดไปดิ มี PVP 33 มี PVP 44 นะล่าสุดอนาคตอาจจะมี War Guild ด้วยผมคิดว่าแต่ตอนนี้ PVP มี 11 33 แล้วก็ 44เพื่อนๆสามารถที่จะมาลองดูได้นะครับนี่ผมแชร์ติว่าวให้ดูครับหล่อไหมครับดูคือมอนมันอยู่ตรงนู้นครับคือแบบว่ามันยังไม่เกิดเลยกูจะแช่ติทำไมเนี่ย <laughs> นี่แล้วไปยิงอะไรเนี่ย เนี่ยนี่ขึ้นไปครับนี่ปั่นนี่เป็นยังไงล่ะแล้วก็โยนระเบิดโยนผิดอีกคือเป้ามันก็ต้องล็อกดีๆครับเดี๋ยวผมบอกอะไรด้วยใน arena คือบางคนเขาไม่ค่อยล็อกเป้ากันใน arena ครับแล้วมันแบบ skill อาจจะว่าวบ่อยมากจริงๆมันต้องล็อกเป้านะเกมนี้มันไม่ล็อกเป้า auto ให้เรานะครับเราต้องกดล็อกเองด้วยนะครั้งแรกนะแต่ว่าประมาณนี้อันนี้ผมยิงให้ดู อย่าลุสนะ ไป เดี๋ยวนี่ยิงให้น้ำแข็งครับคือเพื่อนๆจะไปอ่าน skill อะไรเองได้แบบสะใจมากเกมนี้ผมบอกเลยว่าพอเป็นภาษาไทยแล้วมันเล่นแบบรู้ลึกรู้จริงแล้วก็สนุกมากนะ ใคร message เข้ามาหากูวะตอนกำลังอัดคลิป นี่เตะไป อย่าลิสนานี่บอสมานะครับนี่คือมันเป็นดันเดี่ยวแบบง่ายๆครับนี่ ulti ไปดินี่งัด เกมนี้มี CC เยอะมากทั้งลอย stun คือแบบคือบางทีต่อ combo จนเพื่อนไม่ได้ลงพื้นแหละจนตายเลยโดยชุดเดียวก็มีนะครับคือแบบถ้าเจอกับคนที่แบบเล่นไม่เป็นหรือยังไม่ชำนาญนี่แบบพวกแบบเก๋าๆตบแบบไม่ลงพื้นเลยก็ได้นะคือมัน OP มากๆแต่ว่าต้องแบบ combo skill ให้ดีนะครับคือแบบไปจัดไปกดกันให้คล่องนะนี่จบ คือบอกเอาตัวธนูมา test ให้ดูครับผมก็เล่นหลายตัวแล้วก็เล่นหลายอาชีพมากประมาณนี้นี่ก็อาจจะมีการกดรับของแจกของรู้สึกว่าจะแจกเซตส้มนะเซตส้มน่าจะโหดสุดในเกมนี้แล้วก็เซตแต่ละเซตใส่ให้ครบเซตมันก็จะแบบบวก status อะไรเยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูเนี่ยถ้าใส่4เซตมันก็จะบวกนู่นนี่นั่นผมคลิกให้ดูไม่มีสักอันนี่ประมาณนี้ใส่2เซตใส่3เซตมันก็เป็น basic ใช่ไหมแต่ว่าที่สำคัญที่ผมจะมาเน้นย้ำให้เพื่อนๆได้แบบแล้วก็มันเป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือ skill ครับเนี่ยผมกด skill ให้ดูนี่เป็น skill สายธนูนะเพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้นะว่าจะเล่นประมาณไหนคือบาง skill ผมไม่ได้ใช้ก็มีนะอย่างเช่นเนี่ยผมสามารถที่จะ เปิดใช้ skill คือเสียแต้มเปิดใช้แล้วก็มาเซตอยู่ในชุด combo ผมครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ skill ที่ผมก็เลยไม่ได้เปิดอัพแล้วก็เอามาเซตเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยว่า skill เป็นประมาณไหนอ่ะสมมติถ้าผมอยากใช้ skill นี้ผมก็เปิดนะผมเปิดปุ้มแล้วผมก็กดเนี่ยอุปกรณ์ แล้วผมก็ลากมาวางได้เลยครับจะวางตรงไหนก็ได้วางตรงไหนก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเป็นเซต2แล้วก็เซตแรกเนี่ยมันจะบอกหลักก่อนแล้วก็แรกหลักก็คือเรากดก่อนพอกดมัน cooldown ปุ๊บมันจะตามด้วยอันนี้ประมาณนี้แล้วก็มี ulti 2อัน ulti มันมี3อันจริงๆมันมี ulti อันแรกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้เมื่อเวลมันตันเขาจะมาใช้ ulti 2กับ3ก็สามารถเลือกมาใส่ได้เลือกเซตได้เลยนะครับว่า อยากเล่นสายนี้ก็มาแทนอันนี้เลยแล้วก็ skill มันก็จะเป็น combo ที่เพื่อนๆ mix เองคือตรงเนี้ยมันสับกันได้แบบ อิสระมากผมว่ามันเจ๋งตรงนี้มากๆแล้วก็นี้สมมุติผมไม่เอาผมก็สามารถลดเอาไปอัพตรงนี้เอาแต้มนี้ไปอัพตรงนี้ถอดแต้มนี้ถอดออกอัพนู่นอัพนี่ได้หมดอิสระเพื่อนๆไปอ่านเลยครับ skill ไหนทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆอ่านได้เลยเนี่ยมันบอกหมดเลยแล้วก็อันนี้ทำอะไรอันนี้ส่งเสริมให้อะไรอันนี้ใช้แล้วจะเกิดผลอะไรต่อศัตรูหรือว่า cooldown เท่าไหร่เนี่ยมันจะบอกหมดเลยครับคือการ mix skill ตรงนี้เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้ทำให้เพื่อนๆ combo ได้มันเดี๋ยวผมไป PVP ให้ดูแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเวลา combo ใน PVP เป็นไงส่วนใหญ่ถ้าจะเริ่มโหดหรือสนุกนะครับต้องอยู่ในยศประมาณ 2,300 ขึ้นตอนนี้ผมแบบมือใหม่เลยคือกากคือประมาณว่ากระโปกกะโหลกกะลามากก็คืออยู่ในยศมือใหม่เดี๋ยวผมจะไปกดมือใหม่ให้ดูครับ1-1อ่ะแล้วก็ไปดูกันว่าใน arena มันเป็นยังไงมัน combo ประมาณไหนคู่ต่อสู้เป็นยังไงไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันมันจะจับคู่เลยนะอันนี้มันจะมี 1133 อย่างที่ผมบอกแล้วก็เวลาเพื่อนๆอย่างที่บอกมันมีเซต PVP กับ PVE ใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู มันมี PVE กับ PVP เพื่อนๆอยากจะอัพของ PVP เนี่ยเพื่อนๆต้องชนะหรือว่าต้องเก็บแต้มนะเก็บแต้มจาก PVP ก็คือต้องไปสู้กับคนอ่ะเนี่ย มันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ PVP อ่ะมาลองเพื่อนๆพอเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆกดเนี่ยครับถ้าอยากจะแลกพวกเกี่ยวกับ PVP อะไรนะมันจะอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็แลกแล้วก็ใส่ให้ครบเซตเลยมันจะโหดมันจะมีถึงเซตทองเลยนะคือใช้แต้มเยอะมากนี่ประมาณนี้ก็ตรงนี้จะทำให้มีความต่างกันสัก 20-30% หรือไม่ก็เกือบครึ่งถ้าสมมุติคนนึงใส่เซตครบที่ต่างกันดังนั้นถ้าอยากเก่งขั้นแรกก็ลง arena บ่อยๆเพื่อซ้อมฝีมือเพื่อฝึกแล้วก็2เอาแต้มมาแลกเซต PVP ใส่ด้วยมันจะได้โหดขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามตีแรงเพราะว่าเขาใส่เซตที่ต่างเราแต่ก็ไม่ได้ต่างล้ำกันมากถ้าใส่อันเดียวนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ใส่6 7 อันหรือใส่ทั้งตัวมันต่างเยอะนะครับอย่างเช่นดูครับคือเซตแรกเขาให้เซตม่วงเรามาใช่ไหมเซตม่วงประมาณนี้นะสมมุติธนูนี่นะ status มันประมาณนี้ครับ495นี่ผมใส่เซตชมพูแล้วนะมัน510นะเดี๋ยวผมไปดูเซตทองว่าต่างกับเซตชมพูผมเท่าไหร่นะธนูเห็นไหมต่าง15 15คูณ6มันก็ประมาณ 60-70 แล้วใช่ไหมมันต่างนะครับถ้า status ตรงนี้มันต่างประมาณ 60-70 มันก็หลายเปอร์เซ็นต์นะดังนั้นการทำแต้มแรกไว้เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าจะต้องใส่หลายๆจุดหลายๆที่หลายๆจุดคือยังไงก็เนี่ยไง ก็ตัวละครเรามันจะใส่หลายที่ใช่ไหมเราก็ใส่ใส่ใส่ให้มันเต็ม แล้วมันแยกกันนะ บางคนได้ของทองแล้วบอกโอ้ยเดี๋ยวกูโหดแน่ กูเปิดกาชาแม่งกูเติม100,000เดี๋ยวมึงเจอกูใครอยู่ใน arena ไม่ใช่นะครับ คุณเติมเป็นแสน บางทีคุณอาจจะเจอสายฟรีตบตายนะ ถ้าคุณแบบว่าไม่ได้ไปฝึกใน arena ไม่ได้แลกเซต PVP นะเกมเนี้ยมันผมบอกเลยว่าเหมาะกับสายฟรี แล้วก็ที่สำคัญแม่งกูจะได้ลง arena ไหมวันนี้คือเกมนี้มันเดลของกันได้มันเดลของได้เดี๋ยวผมขึ้นไปหาคนแป๊บนึงครับน่าจะเป็นคนนี้เนี่ยผมสามารถคลิกแล้วก็แลกของเนี่ยพอกดปุ๊บมันจะมีหน้าต่างแลกของเหมือน Ragnarok เลยคือหยิบของไปหยิบเงินหยิบอะไรแลกได้แต่แลกไม่ได้ทุกชิ้นนะครับบางชิ้นมันจะบอกว่าผูกมัดหรืออะไรเพื่อนๆก็ต้องไปดูด้วยแลกได้บางชิ้นแลกได้บางอย่างมีจำกัดนู่นนี่นั่นแล้วก็มีคลังสินค้ารวมที่ประมาณว่าสมมุติบางคนเล่น 6-7 ตัว สามารถเอาตัวหลักมาฟาร์มอาวุธแล้วก็อาวุธมาฝากไว้ พอตัวรอง login เข้ามาก็หยิบอาวุธจากตรงนี้ไปใส่ได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับคือผมบอกเลยว่าระบบอิสระมากเยอะมากแล้วก็เกมก็สนุกมาก ดังนั้นถ้าใครชอบธีมแบบซามูไรชอบแบบคลาสสิกแล้วก็เป็นแบบญี่ปุ่นเกมนี้เหมาะ แล้วก็ใครที่เป็น FC เกมเนี่ย Samurai Shodown ยุคเก่าๆที่มันเป็นแบบว่าต่อสู้คล้ายๆ Street Fighter เกมนี้แม่งก็เหมาะกับคุณคือแบบ FC เกม Samurai Shodown ต้องมาเล่นอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไป PVP ให้ดูแม่งพูดเยอะคือแบบคือผมอยากอธิบายระบบไงคือระบบมันดีมันเจ๋งมากผมแบบอยากจะบอกอยากจะบอกเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมกด arena ไปครับมาก็กดนี้เพื่อนๆก็กดแล้วก็กดจับคู่ไปครับมันก็จะจับคู่เพื่อนๆก็รอเนี่ยนี่ก็เจอแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจอบอทหรือเจอคนนะถ้าเจอคนผมจะรู้เดี๋ยวผมจะบอกให้แต่ถ้าเจอบอทผมก็จะบอกให้ อันนี้น่าจะบอทผมรู้ได้ไงครับเพราะว่าเขาวิ่งไปวิ่งมาประมาณนี้เหมือนน่าจะเป็นบอทนะเดี๋ยวผมตีให้นะเห็นไหมมันจะขึ้นว่าวิท20นะเป็นบอทแน่นอนครับแข็งไปคือบอทมันก็ไม่โหดมากครับบอทมันก็จะไก่กาเลยครับเนี่ยไก่กาละเล่แน่นอนครับ ตีไป ผมก็ยิงง่ายๆครับเนี่ย ดันไปก่อน แข็งไปดิ ตีไปคือแต่ว่ามันลดช้านะรู้สึกว่าเลือดมันลดช้านะ มันลด100 กว่านะเดี๋ยวผมให้บอทตบผมดูครับโอ้โหตบทีละพัน what the fuck เดี๋ยวไปลอยไป ตีไปตอดผมก็ต้องตอดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคือเราต้องสู้กับบอทสักระยะหนึ่งเพื่อให้ยศเราแบบพ้น 1,700 ขึ้นไปก่อนแล้วเราก็จะแบบไปเจอกับคนครับตอนแรกๆก็ทนสู้ไปก่อนครับหรือไม่ก็แพ้บอทไปก็ได้นะเพราะว่ามันตีแรงมากแรกๆไม่ต้องซีเรียสครับคือให้ยศขึ้นไประดับหนึ่งก่อนแล้วเราจะเจอคนคือคนมันจะไม่เล่นแบบนี้ผมบอกเลยว่าคนจะไม่เล่นแบบอื่นแบบนี้คนจะเล่นไวกว่านี้แล้วก็เราจะตีแบบสูสีกับคนมากกว่านี้แต่บอทมันจะ OP มากเดี๋ยวผม ulti บอทดีกว่าครับเอา ulti ไปดิยิง บัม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  แล้วก็ยิงก็ แล้วก็แข็งไปดิโยนระเบิดไปดิ บีบอยว้าว เดินไปดิยิงไป อย่ารู้สนะแล้วก็ดันไปออกไป ลอยลอยลอยไม่ตายแล้วทีแต่ว่าผมสามารถตอดไปเรื่อยๆจนมันตายได้นะเนี่ยให้มันตายได้นะแต่ช้าเนี่ยตีไป โยนไปโยนไปลอยโยนไปโยนไปโยนไปแล้วก็ยารุสนะอ้าวทำไมผมไม่กดยารุสนะโอ้โหดีเลย แข็งไปดิ โยนไป โอ้โหเขางัดขึ้นฟ้าดิแล้วก็บีบอย ลอยแล้วก็ดีดไปออกไปโอ้โหไม่โดนหลบโยนไปดิสตันยิง ยิงโอ้โหยิงไม่โดน โดน ลอยแล้วก็ยิงแข็งแล้วก็ยารุสนะ ปะบู คือถ้าเจอคนมันจะมันกว่านี้ครับเจอบอทเหมือนกับผมตีบอทเล่นอ่ะตีมันแบบ ตีมันฝ่ายเดียวอ่ะประมาณนี้แล้วก็รอ ulti ประมาณแล้วตีมันฝ่ายเดียวเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยิงไปดันมันไปแล้วก็ให้มันแข็งต่อไม่ต้องลุกครับ ยัดไปรอจน ulti เต็มเดี๋ยวผมก็ ulti ทีนึงน่าจะตายครับ เนี่ยคือมันน่าเบื่อหน่อยครับสำหรับคนที่แบบว่า ยศแรกๆแต่ว่าเมื่อไหร่เพื่อนๆผ่านขึ้นไปสัก 2,000 เพื่อนๆจะเจอคนตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ที่ 1,700 เพราะว่าไม่เคยลงแล้วผม PVP ไม่เก่งครับคือผมแบบกาก PVP ผมเน้นแบบตีมอนนะคือแบบจะเก่งกับมอนเป็นพิเศษก็เลยแบบว่าไม่ได้ลง PVP เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับสามารถที่จะลง 3-3 ลง 1-1 ลงอะไรได้แล้วแต่ชอบเลยก็ P โอ้โหตาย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 นี่เขาสวนทีเดียวกูเกือบตายแล้วกูเข้าไปในดงเขาทำไม เกือบตาย นี่เขาเปิดโล่นะเขาเปิดโล่ยังไงผมก็ยิงไม่เข้าครับมันจะขึ้นว่าดูดซับแล้วก็มี damage นิดหน่อยเห็นไหม นี่เขาไม่มีโล่แล้วเดี๋ยวผม ulti ไปหนีเตะงัดยิงปุ๊บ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 แล้วก็นกไปดันไปที่หินแล้วก็ยิงยารุสนาเข้าไป ปุ๊บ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 แล้วก็ยิงเข้าไปอัดไปแล้วก็เข้าไปบีบอย โอ้โหบีบอย งัดแล้วก็โจนตะข่ายตุ่มตาย ก็ประมาณนี้กับบอทก็จะโหดหน่อยเดี๋ยวเจอกับคนจะมันกว่าเนี่ยยศผม 1,500 คือ 1,500 นี่ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานมากครับเพราะว่า 1,700 น่าจะดีแล้วก็ 2,000 น่าจะสู้กันมันเนี่ยเพื่อนๆต้องกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านยศมือใหม่ครับพอผ่านยศมือใหม่เพื่อนๆจะไปเจอคนที่ยศนี้ยศนี้ยศนี้ประมาณนี้แล้วก็พวกเทพๆจะอยู่ยศนี้กับยศนี้เนี่ยประมาณนี้ประมาณนั้นเนี่ยครับคือบรรยากาศของเกม Samurai Spirit แล้วก็เป็นเกมที่ผมแบบว่าอยากให้เพื่อนๆมาลองหรือว่าคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรช่วงนี้แบบเบื่อๆเกมอื่นหรือว่าเกมประจำเบื่ออยู่แล้วก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูครับเป็นเกมที่ action ARPG นะที่มันแบบมันมากคือแบบ combo skill อะไรกันมันมาก ประมาณนี้ผมคงไม่ต้อง PVP อะไรให้ดูนะผมแค่มาคร่าวๆให้ดูกับระบบเด่นๆของเกมนี้เลยอย่างที่บอก มี raid มีดันมีอะไรเยอะมากเนี่ยมีดัน raid มีดัน5คนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสมมุติเพื่อนๆซูชิหมดเพื่อนๆอาจบอกอุ้ยมันเป็นเกมแบบใช้พลังว่ะไม่ค่อยชอบเลยเพื่อนๆสามารถเติมได้ขั้นแรกคือสามารถเติมได้ขั้นที่2ถ้ามันหมดจริงๆเพราะว่าเติมเขาก็จำกัดนะว่าวันหนึ่งเติมได้ซูชิเท่าไหร่นะเขาไม่ให้เติมตาบี้ตาบันนะแบบว่ามี100,000ยัดเอาซูชิตลอดก็น่าจะไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำ quest ที่มันไม่ต้องใช้ซูชิก็ได้ครับอย่างเช่น กดมาที่ต่อสู้เมื่อกี้อ่ะเนี่ยต่อสู้อ่ะมันก็จะมี quest แบบไม่ต้องใช้ซูชิแต่มันจะจำกัดครั้งต่อวันอ่ะก็ไปลงไปทำอะไรได้หมดแล้วเนี่ยเหมือน quest raid อะไรก็มีครับนี่มีฝึกฝนมีหอคอยอะไรประมาณเนี้ยมันจะบอกเลยเนี่ยมีแบบง่ายแบบยากได้ของอะไรมีเอมะมีอะไรเยอะแยะไปหมดครับเนี่ยเหมือนดันนี้เป็นดัน raid นะเพื่อนๆดูให้ดีมันบอก 7-8 คนมีเงื่อนไขต้องนู่นนู่นนี่เพื่อนๆต้องอ่านด้วยนะครับเพราะมันจะมีแบบว่าต้องกันเวท 2,500 3,000 อะไรแบบนี้กันเวทหาจากไหนก็จากเซตพวกนี้มันจะมีกันเวทกันอะไรก็ว่าไปเนี่ย mage def อะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ต้องไปทำตัวเองให้แบบกันเวทหน่อยไม่งั้นเข้าไปโดนบอสตบตายนะแบบว่าตบทีเดียวตายหรือว่าแบบว่าโดน mechanic งานตายอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็ต้องแบบทำของด้วยสำหรับสาย PVE PVE มันต้องทำของอยู่แล้วมันต้องลงดันบ่อยๆแล้วก็มีดันเดี่ยวที่ได้ของดีๆของไวๆเพื่อที่จะได้ไปเล่นกับเพื่อนก็มีนะครับอย่างเช่นเป็นดันห้วงเขาเรียกว่าห้วงโลกปีศาจเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะมันจะมีดันห้วงที่เข้าได้อยู่ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรครับมันเลยไม่ปลดห้วงเนี่ยจริงๆมันจะต้องปลดห้วงครับมันจะประมาณว่าเป็นดันห้วงเป็นดันแบบทำให้ดูแม่งไม่ได้อีกเพราะว่าไม่ปลดเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นอะไรของมันเนี่ยเล่นแบบไม่ปลดอะไรสักอย่างคือแบบผมเล่นเข้ามาแบบว่าดู skill อะไรประมาณนี้ครับก็คือยังไม่ได้ปลดอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้ครับไปดูพร้อมๆกันเลยก็ได้อ่ะนี่ห้วงปีศาจมันจะเป็นดันอีกแบบนึงเนี่ยปลดแล้วมันจะเป็นดันประมาณว่าได้ของดีขึ้นครับแต่ว่าผมบอกเลยนะเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าจะลงดันอะไรดูของที่จะได้เวลของที่จะได้แล้วก็ไปลงไอ้นั้นให้มันแบบเหมาะสมกับเวลตัวเองด้วยนะสมมติผมเวลประมาณ60เนี่ยผมไม่ต้องมาลงไอ้นี้แล้วครับผมก็เลื่อนๆไปลงอันอื่นแล้วครับเนี่ยก็เลื่อนแบบนี้ต้องไปปลดด้วยนะต้องไปปลดของแต่ละดันแต่ยังไงก็ต้องปลดของดันนี้ก่อนนะพอปลดดันนี้ปุ๊บมันก็จะเปิดดันนี้เปิดดันนี้ไปเรื่อยๆครับประมาณนี้เพื่อนๆต้องทำไปตาม step อะไรของมันนะก็ประมาณนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้เพื่อนๆดูแล้วโอ้โหคนนี้เขาขี่จิ้งจอกไฟว่ะโอ้โหนี่สายเติมชัวร์ประมาณว่าเติมแบบสุดโอ้โหสุดจริงครับคนนี้น่าจะแบบสายเติมหนักประมาณนี้ก็เลยแบบมีสัตว์อะไรแปลกๆขี่เยอะมากส่วนตัวละครผมเพื่อนๆไม่ต้องตามหานะเพราะว่าผมชื่อบองเมียงเสนียงปองอะไรเนี่ยคือแบบผมขี้เกียจตั้งชื่อผมกดนิกๆมาก็เอามาทำคลิปมาเวลแล้วก็ทำคลิปให้ดูอะไรประมาณนี้ผมจริงๆตัวละครพวกนี้หลายๆตัวผมเวลไว้เพื่อผมเอาไว้อ่าน skill แล้วก็เอาไป PVP เล่นไป PVP กับเพื่อนนะแบบกด 33 ไปกับเพื่อน 1-1 ไม่ค่อยได้ลงครับจะแบบว่าเอาตัวละครไปลง 33 ซะมากกว่าโอเคก็ประมาณนี้ผมเอาบรรยากาศคร่าวๆของเกม Samurai Shodown หรือว่า Samurai Spirit มาให้เพื่อนๆได้ดูครับสำหรับ ใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันเปิดเซิร์ฟไทยเพราะว่ารู้สึกว่าข่าวจะไม่ค่อยมีนะเขาอาจจะไม่ค่อยทำการตลาดแต่ว่าผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีมากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่แบบว่าอาจจะยังไม่รู้จักครับได้มาลองเล่นเกมนี้กันครับโอเคตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอาจจะเจอกันในเกมหรือว่า arena ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาเขาเรียกว่าแนะนำหรือรีวิวเกม Samurai Shodown หรือว่าเสก Shodown ครับตำนานเสกตำนานพระตำนานชีที่เขาดราม่ากันตอนนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปละ นี่มนหน้าให้ดูก่อน อ๋อติดตู้ไปรษณีย์